สวัสดีครับ ผม Kirby Nepu นี่คือ The Looker แพทช์ใหม่ ภาคนรกกึ่ง speedrun Let's go เอาละเริ่มกันเลยนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะว่า ถ้าเกิดว่าช่วงไหนมันน่าเบื่อเนี่ย ผมก็จะข้ามคลิปไปนะครับ Objective ของเราง่ายๆนะครับ Start to end แค่นั้นแหละครับ ลากปากกาสีแดงไปเลย แบบนี้นะครับ Easy Puzzle เต็มไปหมดเลยนะ มาผมเริ่มจากนี้ก่อนเลย อันไหนก็ได้นะครับ มาหนึ่งอันครับ Let's go อันนี้ครับ patch ใหม่นะครับ เราสามารถกระโดดได้แล้วนะ อันนี้คือความแตกต่างหลักเลยนะครับ แต่เห็นไหมต่อให้กระโดดได้มันก็กระโดดได้ไม่สูงนะครับ คือมันทำมาไว้เพื่อกวนเฉยๆแหละนะ โอเค มาลากยาวๆเลยครับ start to end เร็วๆเร็วๆเร็วๆห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ มาเฮ้ย ขอเข้าหน่อย โอ้ย โอเค ผมเคยเล่นมาแล้วนะครับ อันนี้อย่างที่บอกกึ่ง speedrun นะครับ ฉะนั้นผมไม่ค่อยกลัวอะไรเท่าไหร่นะ ผมว่ารู้พวกนี้หมดแล้ว เนี่ยมันก็จะมีตัวอะไรเดินมาผ่านนะ เนี่ยแถวนี้แหละ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีปืน <laughs> คือมันทำมาเกรียนๆเฉยๆนะครับ อันนี้มันเป็นเกมที่ล้อเลียนเกมที่ชื่อว่า The Witness นะครับ อันนี้ก็ผีหลอกเฉยๆไม่มีอะไร ผมไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะผมเคยเล่นเกมนี้มาแล้ว ไหนสิยิงทิ้ง <laughs> ยิงทิ้งไปเลยนะครับ อันนี้ล่ะ ไป
That's very original.
โอ้ย original มากเลยนะ เฮ้ย
It just needs more red, I think.
เร็ว มันต้องการสีแดงมากกว่านี้ เฮ้ย
Try adding some more
ลองเพิ่มอะไรมากกว่านี้หน่อยสิ
stuff.
ไม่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 
Minimalism is a neoliberal crutch.
เอาไม่เอา
You need to paint. You are so repressed, it's almost cool.
ผมจะสแปมไปเรื่อย เร็วเร็ว เร็ว
But please add leaving that much blank space on the canvas makes you look like a serial killer.
start to end ครับ เร็ว ไป เฮ้ย เอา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 
It needs more color. Add more paint.
โอ้ยต้องการสีมากกว่านี้เหรอ
You need to add more paint.
อะไรวะ ใส่ paint มากกว่านี้ ไป
No, try putting some more loops on it.
โอ้ย ให้ใส่ใส่หลุมให้ละอ่ะ
Now you have too many loops.
อะไรของมันวะอ่ะหลุมเดียวพอ
It simply must have more loops.
โอ้ยกวนเหลือเกิน เออ แค่นั้นแหละไม่เห็นจะยากเลยเร็ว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 อ่ะนี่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 เจอแล้ว S to E นะครับ start to end start to E โอเค simple นะครับผม อ๋อ นี่นี่นี่ตรงนี้มีนี่นี่นี่ปึ๊บ
You can only get good at chess.
อันนี้ล่ะ start to end start to end โอเค เรียบร้อยครับ ไปต่อเลยครับ ยาวๆ อ่ะ มีตรงนี้ มีตรงนี้ ผมเล็งได้นะครับ อ่ะ ผมเล็งก่อนเลย เรือลำนี้นะครับ มาปึ๊บปึ๊บ ยิง ยิงดิ เออ นั่นแหละ สวยงาม ยิงมาเลย ตูม โดนไหม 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 เรียบร้อยครับ โอเค ผมลงมาแล้ว มาครับ ต่อไปเป็นห้องนี้ start to end ครับเอ้ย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 โอเค เปิดกลับมาตรงนี้แล้วนะครับ ตรงกลาง โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอเค บิ๊กเบนครับเอ้ย อ้อมมันไปเลยสิ ใครเขาเข้าไปเขาวงกตไม่มีนะครับ ช่างเขาวงกตมันนะครับ เอ้ย เอ้ย เร็ว N N เรียบร้อย โอ้ มี puzzle นี้ครับ อันเนี้ยไม่สามารถที่จะหนีออกจากเขาวงกตได้แล้วครับ อันนี้ต้องลากเส้นตาม ผมกำลัง speedrun อยู่นะคุณผู้ชม อ้าว เนี่ย โอเค เรียบร้อยข้างในนี้นะครับ start อ้าว แล้ว end อยู่ไหนอะ
Beep.
อ๋อ <laughs> มันปี๊บนะครับ
Beep.
เป็นเครื่องหาสัญญาณ
Beep.
นี่ป่ะนี่ป่ะ
Yes, beep.
อ๋อโอเคเรียบร้อยครับอ่ะอันนี้ต่อ เฮ้ยเฮ้ย ฟึบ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 นี่ครับ spiral มาอย่างนี้เลย easy S E ลากไปเลยนี่นะครับ แล้วก็เหลืออันเดียวตรงนี้ยังเป็นสีดำอยู่ สายตรงนี้มันจะพาเราไปที่ตรงไม่ใช่ตรงนี้นะครับต้องขึ้นไปอีกอ๋อนี่นี่นี่อ้อมขึ้นไปตรงนี้นี่นี่ผมลืมตรงนี้นะครับ start to end end to start เข้ามานี้ start end start end เนี่ยเห็นไหมครับเกมเนี้ยมัน easy นะครับผมนี่นะครับผมจำได้แล้วมันมีห้องนี้นะครับห้อง arcade มันจะมีเกมที่ชื่อ Snake ตรงนี้นะครับต้องเอา S กับ E ไปเชื่อมกันอย่างนี้ <laughs> มันก็จะไปเปิดเกม Snake นะครับ อันเนี้ยโคตรยาก อ้าวเรียบร้อยครับผม take เดียวผ่านครับอ๋อนี่ไงประตูข้างบนเปิดแล้วนะครับโอเคมาอันนี้น่าจะล้อเกมไอ้ Braid นะครับ ใช่จริงด้วย อันนี้ เริ่มเกมมา arcade นะครับ ขอเวลาเล่นแป๊บนึง ยิง โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ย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  ไม่ จบแล้วนะครับโอเคถือว่าผ่านนะไป ต่อกันเลยครับยาวๆนี่นะครับประตูนี้ S E โอเคเปิดทางลัดแล้วครับแล้วก็นี้ครับ S E ปึ๊บ เดี๋ยวรอมันแป๊บนึงนะครับผมจำได้ว่าอันนี้มันนานอยู่ โอเคผมกลับมาตรงนี้แล้วนะโอ้นี่ไงผมเจอแล้วมันมีกุญแจนะครับ S ไปหา E ตรงนี้ แล้วไงต่อเกิดอะไรขึ้นอ่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง มันค่อยๆเปิดออกแล้วนะครับ <laughs> นี่ไงเห็นไหมครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็มี puzzle ตรงนี้ start to end อ่ะผมเขียนก่อนเลยผมไม่รอแล้วนะครับมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ start to end อ่ะนี่ไงอ๋อโอเคเรียบร้อยแล้วครับ มา ตรงนี้เปิดแล้ว S ลาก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  E โอเค barrier เปิดแล้วครับมาเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน โอเคมี puzzle ตรงนี้นะโอ้โหอะไรวะเนี่ย ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเนี่ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว โอเค เรียบร้อยครับถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยตรงกลางเขาวงกตเนี่ยมันจะมี puzzle ให้ทำนะครับแล้วก็ patch ใหม่เนี่ยเขาบอกว่าเขามีการปรับปรุง puzzle ที่อยู่ตรงกลางเขาวงกตให้มันเข้าใจง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูซิว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะ โอเค เรียบร้อยแล้วครับผมสามารถแก้ puzzle ได้แล้วนะครับก็ สรุปว่าไอ้สัญลักษณ์ที่เห็นนะครับก็คือคุณต้องนับจำนวนเส้นที่ต้องใช้ในการวาดสัญลักษณ์นั้นนะครับเอาละคือมันถึงข้างบนแล้วนะครับมาไหนดูซิ puzzle อันนี้ใช่ป่ะโอเคผมว่าอันนี้น่าจะถูกแล้วนะ มาครับ1 2 3เรียบร้อยนี่ไงมันเปิดแล้วโอเค อันนี้อันสุดท้ายแล้วป่ะ ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ อ๋อใช่นี่แหละอันสุดท้ายถูกต้องแล้ว นี่แล้วก็มาตรงนี้ ฟึบมาตรงนี้นะครับ ออมซ้ายมานะครับ แล้วก็ลากเส้นตรงยาวแบบนี้ใช่ไหม นี่ไงเรียบร้อยแล้วครับ
The Obelisk of Knowledge.
จบแล้ว โอเบ ลิสแห่งความรู้
The Obelisk of Knowledge.
โอเบลิสแห่งความรู้เพราะนี่คือสุดยอดการลากเส้น นี่คือ
Stones of Reflection.
<laughs> หินแห่งโอ้ย ผมไม่พลาด แล้วคุณผู้ชม
Oh wait, it's a giant cow.
ดูเห็นป่ะ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมก็นั่นแหละครับคือเกม The Looker นะไม่มีอะไรมากนะคือเล่นไปเล่นมาเพื่ออะไรเพื่อให้เห็นฉากจบเห็นเป็นกระเจียวนะครับ <laughs> โอเคก็ถ้าเกิดใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มาตะเน